สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอริยาปัญญาอิน เจ้าหน้าที่ประจำศูนย์กายภาพบำบัดโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ Sriburin ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ SriburinDoctorTalk พูดคุยปรึกษาปัญหาสุขภาพ และวันนี้เราจะมาพูดคุยกับนายแพทย์รัฐพล นิธินันท์กุลภัทรศัลยแพทย์กระดูกและข้อ ประจำศูนย์กระดูกและข้อ สวัสดีค่ะคุณหมอ วันนี้เราจะมาพูดคุยในหัวข้อออฟฟิศซินโดรมโรคยอดฮิตของคนทำงานออฟฟิศ โรคออฟฟิศซินโดรมมีสาเหตุมาจากอะไรบ้างคะ แล้วก็ส่งผลให้เกิดอาการทางระบบกระดูกและข้ออย่างไรบ้าง
ครับก็ หลายๆคนคงเคยได้ยินเกี่ยวกับโรคของออฟฟิศซินโดรมมาบ้างนะครับออฟฟิศซินโดรมเนี่ยก็คืออาการปวดจากการใช้งานของกล้ามเนื้อมัดเดิมๆซ้ำๆต่อเนื่องเป็นระยะเวลานาน นะครับซึ่งมักจะพบในคนที่ทำงานออฟฟิศจึงเรียกชื่อว่าเป็นออฟฟิศซินโดรมเนาะยกตัวอย่างเช่นการนั่งทำงานหน้าคอมพิวเตอร์ต่อเนื่องโดยที่ไม่ได้ปรับเปลี่ยนท่าหรืออิริยาบถนะครับทำให้เกิดอาการปวดสะสมแล้วกลายเป็นเรื่องของการปวดเรื้อรังได้เดี๋ยวลองยกตัวอย่างนะครับ การทำงานในท่านี้ ก็จะสังเกตได้ว่า คอก็จะก้มนะครับเพื่อในการมองจอสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือกล้ามเนื้อคอทำงานมากก็จะทำให้เกิดอาการปวดคอ สะบักนะครับยกเกร็งขึ้นเพื่อใช้ในการจับเมาส์ก็จะทำให้เกิดการปวดเกร็งกล้ามเนื้อของกล้ามเนื้อบริเวณสะบักได้การนั่งอยู่ท่าแบบนี้นานก็จะมีการเกร็งของหลังทำให้เกิดอาการปวดหลัง การนั่งมีการงอเข่านะครับก็จะทำให้เกิดอาการปวดของเข่าและขาได้รวมถึงมือที่ใช้ในการจับเมาส์การอยู่ท่านี้นานๆก็ทำให้เกิดอาการมือชาได้นะครับ นอกจากนี้ก็ไม่เพียงแค่ท่าทำคอมพิวเตอร์อาจจะรวมถึงการใช้งานในท่าอื่นๆเช่น นั่งเขียนหนังสือหรือรวมถึงการยืนอยู่ท่าเดิมนานๆรวมถึงการยกของด้วยนะครับ
ค่ะแล้วอาชีพอื่นมีความเสี่ยงเป็นโรคออฟฟิศซินโดรมไหมคะแล้วก็มีอาชีพอะไรบ้าง
ครับจริงๆแล้วโรคนี้ไม่ได้เกิดเฉพาะคนที่ทำงานออฟฟิศนะครับยังเจอในคนที่ทำงานอื่นๆได้อีกเช่นคนที่ต้องขับรถ คนที่ต้องอุ้มเด็ก คนที่มีการทำงานนั่งจักสานอาจจะรวมถึงคนที่ทำงาน เช่นปลูกผักถอนหญ้าก็จะมีอาการแบบออฟฟิศซินโดรมได้
ค่ะแล้วแนวทางในการรักษานี้มีอะไรบ้างล่ะคะ
ครับก็เริ่มต้นก็เป็นเรื่องของการใช้ยานะครับแต่การใช้ยาเพื่อบรรเทาอาการปวดเพียงอย่างเดียวโดยที่เราไม่ได้ค้นหาสาเหตุที่ชัดเจนหรือไม่ได้รับการรักษาที่ถูกต้องมักจะบรรเทาอาการได้ขณะที่แค่ยาออกฤทธิ์พอยาหมดฤทธิ์ก็จะกลับมามีอาการปวดเหมือนเดิม นะครับรวมถึงการไปซื้อยารับประทานเองอาจจะทำให้ ใช้ยาโดยที่ไม่จำเป็นรวมถึงอาจจะทำให้เกิดผลข้างเคียงของยาได้ ครับดังนั้นการรักษาเนี่ยจำเป็นต้องได้รับการวางแผนการรักษาร่วมกับแพทย์การใช้ยารวมถึงการทำกายภาพบำบัดที่เหมาะสมนะครับแล้ว เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของการทำกายภาพบำบัดกันเลยแล้วกันครับ ครับเรามาพบกับนักกายภาพบำบัดของเรานะครับ
สวัสดีครับ ผมนายพงศธรทองใบ นักกายภาพบำบัดประจำโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ศรีบุรินทร์ครับสำหรับการรักษาทางกายภาพบำบัดนะครับ อย่างแรกง่าย ๆ ที่ใครก็สามารถทำได้นะครับ คือการยืดกล้ามเนื้อนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าการยืดกล้ามเนื้อคืออะไร และทำอย่างไรนะครับสำหรับ กล้ามเนื้อที่เราจะยืดนะครับ ส่วนใหญ่จะยืดกล้ามเนื้อคอนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่มัดแรกกันเลยนะครับ คือกล้ามเนื้อคอด้านหลังนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวให้คนไข้นะครับ ประสานมือไว้ที่ท้ายทอยนะครับ โอเค ดีมากครับ ก้มหน้าลงครับ กดศีรษะลง ใช้มือดันท้ายทอยลงมาครับ ท่านี้นะครับ จะรู้สึกตึงบริเวณคอด้านหลังนะครับ ให้ทำค้างไว้ประมาณ 10-15 วินาทีนะครับ พอครบแล้วค่อยๆถอยกลับมาครับ ช้าๆ ช้าๆ ครับ โอเค แล้วค่อยๆผ่อนครับ ปล่อยลง ทำ 5 ถึง 10 ครั้งนะครับ สัก 3 รอบต่อวันก็ได้ครับ ต่อไปนะครับสำหรับท่าที่ 2 เป็นการยืดกล้ามเนื้อคอด้านข้างนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจาก ก้มศีรษะลงครับ เอียงคอไปด้านข้าง ตรงข้ามกับข้างที่เราต้องการจะยืดนะครับ หมุนหน้าลงครับ ต่อมาใช้มือฝั่งตรงข้ามนะครับ กดศีรษะลงไป ไหล่ข้างนี้พยายามกดลงนะครับ ทีนี้พอทำเสร็จคนไข้จะรู้สึกตึงบริเวณคอด้านข้างอย่างนี้นะครับทำค้างไว้ 10-15 วินาทีนะครับ พอครบค่อยๆกลับมาครับ ช้าๆ กลับสู่ท่าปกติช้าๆ จะได้ไม่บาดเจ็บนะครับ ทำวันละ 5-10 รอบต่อครั้งนะครับ วันละ 3 ครั้งเป็นอย่างต่ำนะครับ และเมื่อกี้ก็คือการยืดกล้ามเนื้อคอเบื้องต้นนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ง่ายและสามารถทำได้ทุกคนนะครับ ต่อมาเรามาดูการรักษาทางกายภาพที่ใช้เครื่องมือกันนะครับ ครับผมสำหรับอัลตราซาวน์นะครับ จะเป็นการรักษาโดยการปล่อยคลื่นเสียงลงไปนะครับคลื่นเสียงความถี่สูง ลงไปสู่กล้ามเนื้อมัดลึกทำให้เกิดการสั่นสะเทือนของโมเลกุลทำให้เกิดความร้อนลึก ซึ่งความร้อนเนี่ยจะทำให้เกิดการไหลเวียนเลือดมากขึ้น ทำให้กระบวนการซ่อมแซมเนื้อเยื่อ ดีขึ้นทำให้อาการปวดลดลงนะครับ นอกจากนี้นะครับ ตัวเครื่องยังสามารถกระตุ้นไฟฟ้าได้อีกด้วย ซึ่งการกระตุ้นไฟฟ้าคือการปล่อยกระแสเข้าไปกระตุ้นเส้นประสาททำให้คนไข้มีอาการ รู้สึกปวดลดลงนะครับ ครับผมสำหรับเครื่องมือต่อมานะครับ คือเลเซอร์นะครับ เลเซอร์คือเครื่องมือที่ปล่อยคลื่นรังสีเข้าไปนะครับ กระตุ้นการซ่อมแซมเนื้อเยื่อและเส้นประสาททำให้คนไข้มีอาการปวดน้อยลง ซึ่งข้อดีของตัวเลเซอร์เนี่ยคือไม่จำเป็นต้องสัมผัสกับผิวของผู้ป่วยนะครับทำให้ใช้ได้ดีในผู้ป่วยที่มีความไวต่ออาการปวดเป็นพิเศษครับ ต่อมานะครับคือเครื่อง shock wave นะครับ เครื่อง shock wave เป็นอุปกรณ์ที่ปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าขึ้นมานะครับทำให้เกิดความร้อนบริเวณพื้นผิวของคนไข้ ความร้อนที่เกิดขึ้นจะไม่ลึกเท่าอัลตราซาวด์แต่ว่า มีเกิดความร้อนเป็นวงกว้าง ใช้ได้ดีสำหรับคนไข้ที่มีอาการปวดเป็นบริเวณกว้างครับ สำหรับเครื่องมือต่อไปนะครับ คือเครื่อง traction นะครับ เครื่อง traction มีไว้เพื่อดึงกระดูกข้อต่อนะครับ เพื่อลดแรงกดของข้อกระดูกคอหรือว่าข้อกระดูกเอวนะครับ ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้คนไข้รู้สึกมีอาการปวดร้าวอ่อนแรงนะครับ นอกจากนี้ยังดึงเพื่อให้ลดการตึงตัวของกล้ามเนื้อได้อีกด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ อาจจะรู้สึกอึดอัดนิดนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวเงยศีรษะขึ้นนิดนึงครับ ถ้าเกิดระหว่างการดึงคอนะครับ มีหน้ามืดเวียนศีรษะ หรือว่าปวดไหล่กดปุ่มสีแดงนะครับ
สำหรับใครที่มีอาการของออฟฟิศซินโดรมนะคะ สามารถเข้ามาปรึกษาคุณหมอได้ที่ศูนย์กระดูกและข้อ และเข้ามาทำกายภาพบำบัดได้ทุกวันเลยนะคะ หรือสอบถามตามเบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณคุณหมอนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่นักกายภาพบำบัดนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ